ครับก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรามาทำการถอดน็อตตัวในเนี่ย ในห้องในช่องเก็บของเนี่ยนะครับ ถอดมาเลย4ตัวเนี่ย เมื่อถอด4ตัวนี้เสร็จแล้วก็มาถอดน็อต2ตัวนี้นะครับ ด้านข้าง เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราถอดกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะครับ เมื่อถอดมาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการถอดตัวข้างๆอีกที โดยใช้สี่แฉก เสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับ ต่อด้วยน็อตด้านใน เนี่ย2ตัวเนี่ยครับถอดมาเลย แล้วก็ถอดน็อตตัวบนนะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ต่อไปก็2ตัวในนี้ นะครับ2ตัวในนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ <laughs> ถอดไปเรื่อยครับ ครับเมื่อเราทำ คลายน็อตออกทุกตัวแล้วนะครับ ตามรอบรถเนี่ย นะ คลายรอบเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำการถอดทีละตอนเลย ไล่จากบนลงล่างเลยก็ได้นะครับเพราะว่า เราจะมาดูสาเหตุที่ว่าทำไม รถวิ่งแล้วสะดุดนะฮะยิ่งโดยเฉพาะตอนน้ำมันลด ตอนน้ำมันลดมันลดลงไปครึ่งถังเนี่ยอาการนี้ออกเลยวิ่งกระตุกกระตุก เมื่อเราถอดกระจกข้างทั้งสองข้างออกมาแล้วนะครับ เริ่มเลยนะแล้วก็มาถอดไอ้ตัวไฟกระเพื่อมต่อเลยครับไฟสูงไฟต่ำ นะโดยการถอดเนี่ยให้เราใช้ ใบมีดนะฮะ ทำการงัดนะฮะงัดขึ้นมานะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งเราก็จะใช้ไขควงอะไรก็ได้ที่มาค้ำอย่างนี้ไว้อีกข้างหนึ่งแล้วเราก็งัด เสร็จแล้วเราก็เอาไขควงมาค้ำข้างนี้ไว้แล้วเราก็ งัดฝั่งนี้ต่อนะครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลย ครับต่อไปเราก็มาทำการ คลายตัวนี้ออกได้เลยนะครับ มืดหน่อยนะครับเพราะมันย้อนแสง มันจะเป็นน็อตตัวหนึ่งครับที่มันคาอยู่ที่ข้างใต้เนี่ย คอยยึดกับหน้ากาก ดำๆเอาไว้ ข้างนี้ด้วยนะครับเหมือนกันเลย ต่อไปก็น็อตตัวกลางใช้ ปักไตเบอร์10นะฮะคลายออกมาเลย ตัวนี้เป็นตัวล็อก หลอดไฟอยู่ฮะไฟหน้า เป็นตัวยึดฮะ หรือว่าเรียกอย่างว่าตัวปรับระดับก็ได้ปรับให้มันสูงต่ำเนี้ยแล้วก็คลายออกมาเลย ไปนะครับเราก็ทำการงัดข้างบนเนี่ยออกมาเลยนะครับ ไล่มาเลยนะ ถ้างัดไม่ออกเราก็ใช้ไขควงก็ได้ครับปากแบนนะทำการงัดขึ้นมา มันก็หลุดละ ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอเราแกะได้เสร็จปุ๊บเราก็งัดจากข้างล่างขึ้นมานะครับมันก็จะหลุด ออกมาได้อย่างนี้ นะ จับไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะหลุด หลังจากนั้นเราก็มาทำการปลดกิ๊บตัวที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ให้เราปลดกิ๊บออกจากด้านในนะไม่งั้นเราจะถอดไม่ออก แล้วสวิตช์พวกนี้นะเดี๋ยวเราก็มาทำการฉีดน้ำยานะ ฉีดพวก สเปรย์ล้างวอลลุ่มพวกนี้ครับ ฉีดเข้าไปได้เลยนะครับแต่ละปลั๊กแต่ละแจ็คนะฮะ ถอดมาแล้วฉีดได้เลยแล้วก็ทำการดันเสียบเข้าเสียบออกเสียบเข้าเสียบออกเรื่อยๆนะครับ ครับถ้าเกิดว่า แจ็คเสียบตัวนี้มันแน่นนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ถ้ามันแน่นนะครับให้เราใช้ ไขควงปากแบนเนี่ยเล็กๆหน่อยนะเข้าไปดันตัวแจ็คตัวนี้นะ ดันมันออกมาได้เลยนะครับ พอเราดันมันออกมาได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึงง่ายขึ้นนะครับ ส่วนแจ็คพวกนี้ผมได้ทำการฉีดสเปรย์นะแล้วก็เอาตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมาเสียบเข้าเสียบออกเนี่ย จนมัน เริ่มสะอาดละ แจ็คแต่ละตัวนะแล้วสีมันจะเข้ากันแล้วสีใครสีมันสีดำก็เข้ากับแจ็คตัวเมีย สีแจ็คตัวผู้ก็สีขาวก็เข้ากับแจ็คตัวเมียสีขาว เหมือนกันนะด้านข้างนี่ก็เหมือนกันผมได้ทำการถอดมาก่อนครับเพื่อที่จะมาล้างหน้าปัด แล้วก็ทำความสะอาด เช็คระบบดูว่ามีอะไรผิดปกติบ้าง การถอดต่อเลยนะครับ ครับเมื่อเราทำการตรวจเช็คเรียบร้อยนะเราก็ทำการประกอบเก็บเข้าไปก่อนเลยนะครับ ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า น็อตถ้าเราถอดมาเยอะๆแล้วเนี่ย น็อตมันจะออกมาเยอะมากแล้วจะทำให้เราจำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือพอเช็คตรวจเรียบร้อยทีละส่วนเนี่ยเราก็ประกอบเลยนะครับ น็อตเราจะได้เข้าที่ให้มันเร็วที่สุด ครับเมื่อเราประกอบหน้ากากหัวท้ายดูล่างดูบนให้เรียบร้อยนะว่ามันประกบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการล็อกด้วยกิ๊บพลาสติกก่อนเลยนะครับ กดลงไปได้เลยนะครับกิ๊บ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน็อตพลาสติกของมัน ทำงี้ครบ4ตัวเลยนะครับเพราะว่ามันมีทั้งหมด4ตัวบน2ล่าง2 นะ ข้างล่างด้วย แล้วก็ล็อกน็อต2ตัวนะข้างละตัว หัวท้ายเลยนะเอ้ยซ้ายและขวาเลยนะครับ ครับ ตามด้วยกระจกเลยนะครับเราก็หมุนเข้าไปเลย เสร็จแล้วพอมันได้ระยะหนึ่งแล้วเราไม่ต้องลงสุดหรอกครับแล้วเราก็ขันน็อตล็อกตัวนี้ให้แน่น ทั้งสองข้างเลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาทำการถอดตัวข้างออกเลยได้เลยนะครับ
ไปไหนจะไปไหนอย่าดาหนีแล้วนะ
เพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้ามา ตรวจเช็ค เครื่องยนต์กลไกข้างในได้ละนะ ขอให้เราถอดเสื้อคลุมถอดหน้ากากถอดเคสให้ได้ซะก่อนนะอย่าให้มันเกิดการบิดแตกหรือว่าเกิดความเสียหายนะครับวิธีถอดก็ง่ายๆฮะไล่ ถอดตามจุดต่างๆตามลำดับที่ผมกล่าวมานี้ก็สามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็เข้ามาตรวจเช็คอุปกรณ์ข้างในได้ละ นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเวลาติดตามแล้วเนี่ยจะได้ รับข่าวสารหรือรับคลิปต่างๆที่ผมทำขึ้นมาต่อๆไปเนี่ยได้ทันทีเลยนะครับ ครับผมพนมพร ลลิตาเดชสิทธิ์ครับบ๊ายบาย